สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะใน อี พี นี้ทีมงานอสมทจังหวัดเลยค่ะพาทุกท่านค่ะมาสัมผัสทัศนียภาพความสวยงามของแก่งคุดคู้นะคะไม่ว่าใครก็ตามที่มาเที่ยวที่เชียงคานค่ะหนึ่งไฮไลท์นะคะจุดที่หลายคนจะต้องมาเช็คอินมาถ่ายภาพมาซื้อของฝากมารับประทานอาหารอร่อยๆนะคะก็จะมาที่แก่งคุดคู้แห่งนี้แหละนะคะถ้าเทียบกับเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะคะในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะพื้นที่โดยรอบของแก่งคุดคู้นี่จะค่อนข้างเงียบเหงานะคะผู้คนก็จะน้อยแต่ในปีนี้ค่ะเราเดินทางมาเที่ยวที่แก่งคุดคู้บอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักมากๆนะคะนักท่องเที่ยวนี่มาเที่ยวกันเยอะนะคะมาซื้อของขวัญของฝากแล้วที่สำคัญค่ะสังเกตง่ายๆเลยนะคะร้านรวงรอบๆแก่งคุดคู้มีการเปิดร้านเพิ่มมากขึ้นสินค้านำมาขายเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญค่ะนักท่องเที่ยวนะคะก็จะมาทานอาหารที่ร้านอาหารนะคะซึ่งเป็นร้านอาหารของกลุ่มสตรีก่อนหน้านี้ก็เปิดเพียงแค่หนึ่งแพนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีเพิ่มมากขึ้นอาหารรสเด็ดที่หลายคนนะคะเลือกที่จะต้องมารับประทานเป็นไฮไลท์ของที่นี่กันเลยก็คือกุ้งเต้นรวมไปถึงกุ้งทอดนะคะเป็นแพกุ้งทอดแพละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะซึ่งทีมงานค่ะก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับแม่ครัวนะคะที่ร้านอาหารกลุ่มสตรีอาหารพื้นเมืองแก่งคุดคู้นะคะก็เล่าให้เราได้ฟังเหมือนกันค่ะว่าทางด้านของร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะถ้านับถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ สามสิบ ปี สามสิบเอ็ด ปีย่างในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะส่วนเมนูอาหารก็มีหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นกุ้งแพทอดกุ้งเต้นไก่ย่างต้มยำปลาน้ำโขงนะคะหรือว่าจะเป็นส้มตำอาหารเมนูปลาน้ำโขงมีให้ได้เลือกรับประทานกันหลากหลายทีเดียวก็มาอุดหนุนกันได้นะคะส่วนอาหารของฝากที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คงจะเป็นมะพร้าวแก้วค่ะซึ่งมีหลายเกรดให้ได้เลือกซื้อนะคะเป็นของขวัญของฝากตลอดจนสินค้าพื้นเมืองต่างๆมากมายร้านรวงค่อนข้างคึกคักนะคะก็ดีใจแทนคนในพื้นที่ค่ะที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนกันเยอะนะคะก็เป็นการกระจายรายได้คืนสู่ท้องถิ่นกันนะคะจากเรื่องของของขวัญของฝากนะคะไปเที่ยวในจุดทัศนียภาพจุดเช็คอินของแก่งคุดคู้กันนะคะสำหรับพื้นที่โดยรอบนะคะหลายๆท่านก็มีโอกาสที่จะได้มานะดิฉันมาหลายครั้งเหมือนกันล่ะนะคะก็มีโอกาสที่จะเดินเที่ยวรอบๆนะคะแต่ไม่ได้ขึ้นไปบนเรือนนะคะซึ่งเป็นจุดที่มีการแสดงนิทรรศการเกี่ยวเนื่องกับเมืองเชียงคานวันนี้ถือโอกาสนะคะพาทุกท่านขึ้นไปด้านบนกันหน่อยว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็จะมีเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญสำหรับใครที่มาเที่ยวที่เชียงคานจะได้มีโอกาสได้สัมผัสได้พบเจอกันนะคะความสวยงามที่ต้องบอกว่านำมารวมกันไว้ที่นี่นะคะเป็นไฮไลท์ซึ่งจะบอกกล่าวเรื่องราวความเป็นไปของเมืองเชียงคานได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ชมนิทรรศการด้านบนแล้วนะคะ เราจะลงไปด้านล่างกันค่ะ ไปดูทัศนียภาพความสวยงามของแก่งคุดคู้ในช่วงหน้าหนาวกันนะคะ ในขณะที่พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมทัศนียภาพเรามาติดตามเรื่องราวความเป็นมาของแก่งคุดคู้ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะ ใครที่มาที่นี่ก็จะเห็นรูปปั้นของนายพรานนะคะ เป็นรูปปั้นขนาดใหญ่ค่ะ เล็งธนูนะคะ ไปยังฝั่งสปป.ลาว มีที่มาที่ไปค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวค่ะครั้งหนึ่งค่ะนานมาแล้วนะคะมีเรื่องเล่าค่ะ คุณผู้ชมนะคะว่ามีพรานป่าคนหนึ่งชื่อจึ่งขึ่งดังแดงค่ะ เป็นพรานที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มีฝีมือในการล่าสัตว์ค่ะ วันหนึ่งนะคะนายพรานผู้นี้ออกตามล่าควายเงินมาจากหลวงพระบาง ที่เรียกว่าควายเงินก็เพราะว่ามูลของควายตัวนี้เป็นเงินค่ะ พอมาถึงริมแม่น้ำโขงค่ะ เห็นควายเงินพักกินน้ำ นายพรานจึงขึงดังแดงจึงดักซุ่มยิงแต่พอดีชาวบ้านแล่นเรือผ่านมาค่ะ ควายเงินตกใจ วิ่งเตลิดขึ้นไปบนภูเขาอีกลูกหนึ่ง ต่อมาเขาลูกนี้ก็ได้ชื่อว่าภูควายเงิน นายพรานเลยยิงไปถูกเขาอีกลูกจนพังทลายไปอีกซีกหนึ่ง ก็กลายเป็นหน้าผาสูงชันที่ชาวบ้านเรียกกันว่าภูผาแบน นายพรานนั้นโกรธคนที่แล่นเรือผ่านซึ่งเป็นต้นเหตุให้ควายเงินหนีไปนะคะ จึงกลั่นแกล้งค่ะ ด้วยการขนหินมาขวางกั้นลำโขงไม่ให้เดินเรือได้นายพรานทำการเกือบจะสำเร็จแล้วนะคะ ก็พอดีมีสามเณรรูปหนึ่งมาเห็นเข้า เณรนั้นได้ออกอุบายหลอกให้นายพรานใช้ไม้เฮี้ยหรือว่าไม้ไผ่ชนิดหนึ่งค่ะ ผ่าซีกแล้วก็หาบหินแทน สำหรับไม้เฮี้ยผ่าแล้วจะเป็นสันคมกริบทีเดียวค่ะ เมื่อนายพรานใช้หาบหิน ไม้นั้นก็บาดคอ จนนายพรานจึงขึงดังแดง นอนตายคุดคู้อยู่ที่ริมโขงนั่นเองนะคะ แก่งหินแห่งนี้จึงเรียกว่าแก่งคุดคู้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ผลจากการที่นายพรานขนหินมาวางขวางทำให้กลางแม่น้ำโขง มีหลายแก่งหลายแห่งมีชื่อเรียกต่างๆกันนะคะ อย่างเช่นแก่งฟ้าแก่งจันเป็นต้น แก่งเหล่านี้นะคะ แม้จะเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางในลำน้ำโขงมาแต่โบราณ แต่ก็เป็นบริเวณที่มีปลาเข้ามาอยู่อาศัยอย่างชุกชุมค่ะ ต้องบอกว่าใครที่ได้ฟังเรื่องราวความเป็นมานะคะ มีโอกาสมาที่แก่งคุดคู้ นอกจากจะมาถ่ายภาพนะคะ ยังจุดชมวิวก็มีโอกาสที่จะมาถ่ายภาพนะคะ จึงขึงดังแดงค่ะ รูปปั้นขนาดใหญ่นะคะ ในท่าเล็งธนูนะคะ ยิงไปทางฝั่งสปป.ลาวนะคะ เป็นที่มาของแก่งคุดคู้แห่งนี้นี่เองนะคะ บอกเลยว่าจะมาฤดูกาลไหนๆนี่บรรยากาศสวยมากๆ บางท่านนะคะ มาถ่ายรูปมาทานอาหาร แล้วก็มาล่องเรือในริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ได้สัมผัสทัศนียภาพความสวยงาม เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ จุดเช็คอินที่ต้องบอกว่าใครที่มาเที่ยวที่เชียงคานต้องมาที่นี่แก่งคุดคู้มาได้ทุกฤดูนะคะ เพราะว่าแต่ละฤดูกาลก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปค่ะ